ตอนนี้เราจะพูดถึงความรู้เกี่ยวกับแผนที่ เราจะพูดถึงวิธีการสร้างภาพต่างๆ เช่นการทำงานของ จี พี เอส และเราจะสำรวจคำถามที่น่าสนใจ โลกมีอะไรเหมือนกับส้ม Steps Perf Brace and เราจะเริ่มต้นด้วยการความเข้าใจโครงร่างของแผนที่และสำรวจประเภทของแผนที่ที่หลากหลาย สิ่งนี้เป็นหัวข้อที่ปรากฏในหลายวิชา แต่เราจะมุ่งเน้นไปที่สองประเภทหลัก แม้ว่าจะมีอีกมากมาย ประเภทแรกคือแผนที่ภูมิประเทศ ซึ่งเป็นแผนที่ที่คุณมักพบเห็นในชีวิตประจำวัน แผนที่เหล่านี้แสดงลักษณะทางธรรมชาติ ภูมิประเทศ และความแตกต่างของระดับความสูง เช่นภูเขา คุณอาจพบแผนที่ประเภทนี้ในห้องเรียนของคุณตอนนี้ หากมองไปรอบแผนที่ภูมิประเทศ ถือเป็นประเภทแผนที่ที่พบได้บ่อยที่สุด ประเภทที่สองของแผนที่ที่เราจะพูดถึง คือแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่เหล่านี้ มีความเชี่ยวชาญในการศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อหรือปรากฏการณ์เฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น แผนที่สามารถแสดงการแพร่กระจายของศาสนา ดังเช่น แผนที่ที่เห็นอยู่ข้างแผงซึ่งแสดงการแพร่กระจายของศาสนาฮินดู พื้นที่ที่มีสีแดงเข้มมากขึ้น หมายถึงสถานที่ที่ศาสนาฮินดูมีความแพร่หลายมากขึ้น แผนที่เฉพาะเรื่องยังสามารถแสดงการแพร่กระจายของภาษาได้อีกด้วย หากเราต้องการแสดงภาษาอังกฤษ ตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร จะมีสีแดงเข้ม ในขณะที่พื้นที่อื่น ๆ ของโลกจะมีเฉดสีที่อ่อนกว่า นอกจากนี้ยังสามารถใช้เพื่อแสดงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อาทิเช่นแผ่นดินไหว ซึ่งพื้นที่สีเข้มจะแสดงสถานที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งขึ้น แผนที่เฉพาะเรื่องถูกนำมาใช้เพื่อแสดงข้อมูลในลักษณะที่ชัดเจนเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ และคุณจะพบกับแผนที่เหล่านี้หลายครั้งในระหว่างการศึกษา ตอนนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือวิธีที่โลกถูกแบ่งออก และวิธีการหาสถานที่เฉพาะบนโลกนี้ เพื่อทำสิ่งนี้เราใช้ระบบที่เรียกว่าเส้นกริด ซึ่งประกอบด้วยเส้นละติจูดและลองจิจูด เริ่มต้นด้วยเส้นละติจูด โลกถูกแบ่งออกเป็นเส้นที่พาดจากตะวันออกไปตะวันตก โดยหนึ่งในเส้นที่สำคัญที่สุดคือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรซึ่งอยู่ตรงกลางของโลกบนแผนที่ทั่วไป มีค่าระดับเป็นศูนย์ มันแบ่งโลกออกเป็นสองซีก คือซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้บนซีกโลกเหนือ เส้นละติจูดเริ่มจากศูนย์องศา ที่เส้นศูนย์สูตรไปจนถึง เก้าสิบ องศา เหนือที่ขั้วโลกเหนือบนซีกโลกใต้ เส้นละติจูดเริ่มจากวนองศา ที่เส้นศูนย์สูตรไปจนถึง เก้าสิบ องศา ที่ขั้วโลกใต้ เราอาศัยอยู่ประมาณในส้นละติจูดที่ หกสิบ องศาเหนือ ซึ่งให้ตำแหน่งที่ชัดเจนในส่วนที่เหนือของโลก ตอนนี้เราจะมาพูดถึงลองจิจูดในขณะที่เส้นละติจูดพาดรอบโลกในแนวนอน เส้นลองจิจูดยืดออกในแนวตั้งจากขั้วโลกหนึ่งไปยังอีกขั้วโลกหนึ่ง เส้นเหล่านี้ช่วยให้เราระบุตำแหน่งบนโลกได้อย่างละเอียดมากขึ้น เส้นอ้างอิงที่สำคัญคือผ่านคือเส้นเมริเดียนศูนย์ซึ่งพาดผ่านเมืองกรีนิชเซมินอลเฮอร์ปรีในสหราชอาณาจักร เส้นนี้มีค่าระดับเป็นศูนย์และแบ่งโลกออกเป็นสองซีก คือซีกตะวันออกและซีกตะวันตก สถานที่ทั้งหมดทางตะวันออกของเส้นเมริเดียนศูนย์จะมีค่าระดับบวกในฝั่งตะวันออก ส่วนสถานที่ทางตะวันตกของเส้นนี้จะมีค่าระดับในฝั่งตะวันตก ยิ่งอยู่ไกลจากเส้นเมริเดียนศูนย์มากเท่าใด ค่าระดับก็จะสูงขึ้น จนถึงหมายแปดสิบองศา ทั้งในฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกด้วยการผสมผสานฐานระหว่างละติจูดและลองจิจูด เราสามารถระบุตำแหน่งบนโลกได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น ประเทศสวีเดนตั้งอยู่ประมาณที่ หกสิบ องศาเหนือและ สิบห้า องศาตะวัน แล้วระบบ จี พี เอส ทำงานอย่างไร มันอาศัยระบบเส้นกรีดที่ประกอบด้วยละติจูดและลองจิจูดนี้เอง ด้วยการระบุตำแหน่งที่แน่นอนบนโลกอุปกรณ์ จี พี เอส สามารถคำนวณได้ว่า คุณอยู่ที่ไหนและต้องการไปที่ใด เมื่อคุณป้อนที่อยู่หรือสถานที่ในโทรศัพท์ จี พี เอส จะใช้เส้นกรีดเพื่อค้นหาตำแหน่งที่แม่นยำ ตัวอย่างเช่น หากเราอยู่ที่ หกสิบ องศาเหนือและ สิบห้า องศาตะวันออก ระบบ จี พี เอส สามารถระบุตำแหน่งนั้นบนโลกได้อย่างแม่นยำ และนำทางคุณไปยังจุดหมายที่คุณต้องการระบบนี้เอง ที่ทำให้สามารถระบุตำแหน่งของคุณและจุดหมายปลายทางได้อย่างแม่นยำ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปพูดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน ฉันอยากให้เราเริ่มต้นด้วยการฝึกคิดง่าย ลองคิดดูสักครู่ โลกที่เราอาศัยอยู่มีอะไรเหมือนกับส้ม คุณสามารถหยุดคิดชั่วคราว ถ้าต้องการเวลา คำตอบคืออะไร ทั้งโลกและส้มมีลักษณะเป็นทรงกลมทั้งคู่ เป็นรูปทรง Sfär หากคุณเคยปอกเปลือกส้มแล้ว พยายามวางเปลือกให้แบนราบบนโต๊ะ คุณจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำเช่นนั้น โดยที่เปลือกส้มไม่ฉีกขาดหรือบิดเบี้ยวในทำนองเดียวกัน การที่จะถ่ายทอดทรงกลมอย่างโลกให้ถูกต้องทั้งหมด ลงบนพื้นผิวแบนเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นหมายความว่าเมื่อเราสร้างแผนที่แบนของโลก แผนที่นั้นมักจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่เสมอ ไม่มีแผนที่แบนใดที่สามารถแสดงโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากเราต้องการภาพที่ถูกต้องของโลก เราจะต้องใช้ลูกโลก แต่ลูกโลกอาจไม่ใช่สิ่งที่สะดวกนักสำหรับการติดบนผนัง ด้วยเหตุนี้เราจึงยังคงสร้างแผนที่แบน ถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดเพี้ยนในบางประการ Sir, let them it and not small สมัยมีวิส maybe stars จะพี่เนี่ยสามารถไอความคลาดเคลื่อนได้ นี่คือแผนที่ที่เรียกว่าการฉายภาพแบบ Mercator projection ซึ่งอาจเป็นแผนที่ที่คุณคุ้นเคยมากที่สุด เพราะมักใช้ในโรงเรียนและห้องเรียน โดยเฉพาะในยุโรป แต่ลองดูแผนที่นี้แล้วคิดดูว่า จริงๆ แล้วอะไรใหญ่กว่ากัน กรีนแลนด์หรือ Afrika คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ Afrika มีขนาดใหญ่กว่ากรีนแลนด์ถึง สี่ เท่า Afrika เป็นทวีปที่ใหญ่มาก แต่บนแผนที่ Mercator กลับดูเล็กกว่าความเป็นจริงมาก ปัญหาของแผนที่ประเภทนี้คือบริเวณใกล้ขั้วโลก เช่นกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกา จะถูกทำให้ดูใหญ่เกินจริง ในขณะที่บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร เช่น Afrika จะดูเล็กกว่าที่เป็นจริง นี่เป็นผลจากการพยายามถ่ายทอดทรงกลมอย่างโลกลงบนพื้นผิวแบน ซึ่งไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ การใช้ภาพแบบ Mercator เป็นที่นิยมโดยเฉพาะในยุโรป และอาจเป็นเพราะมันทำให้ยุโรปดูใหญ่กว่าขนาดที่แท้จริง แผนที่นี้จึงมีประโยชน์ในบางบริบท แต่ไม่ได้แสดงภาพโลกในแง่ของขนาดและสัดส่วนอย่างยุติธรรม ตอนนี้เราจะมาดูการใช้ภาพแผนที่แบบอื่น ที่อาจไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสำหรับหลายคน นั่นคือการใช้ภาพแบบ Peter Peters Preeth Projection ดังที่คุณเห็นมันแตกต่างจากการใช้ภาพแบบ Mercator อย่างมาก บนแผนที่ปีเตอร์ขนาดที่แท้จริงของ Afrika จะปรากฏชัดเจนขึ้น และกรีนแลนด์จะเล็กลงมาก ซึ่งสอดคล้องกับขนาดที่แท้จริง เมื่อเทียบกับ Afrika ประเทศและทวีปต่างๆ บนแผนที่นี้จะแสดงในสัดส่วนที่ถูกต้องมากขึ้นในแง่ของขนาด ช่วยให้เราเห็นความใหญ่หรือเล็กของแต่ละพื้นที่ในโลกได้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างเช่น เราจะเห็นว่ายุโรปมีขนาดเล็กกว่าที่ปรากฏบนแผนที่ Mercator มากอย่างไร ก็ตามแผนที่นี้ก็มีข้อเสียเช่นกัน ประเทศและทวีปต่างๆมักจะถูกยืดออกจนดูยาวกว่าที่เป็นจริง ความบิดเบือนนี้เป็นผลข้างเคียงจากความพยายามในการสร้างภาพที่ยุติธรรมกว่าในแง่ของขนาดบนพื้นผิวแบน ดังนั้น เช่นเดียวกับแผนที่ฉายภาพอื่นๆ แผนที่ปีเตอร์ก็มีจุดบกพร่องและข้อจำกัดของมัน สิ่งนี้เตือนให้เราตระหนักว่าไม่มีแผนที่แบนใดที่สมบูรณ์แบบทุกการฉายภาพ มีการประนีประนอมในบางแง่มุมเสมอ ขณะที่เรากำลังเข้าสู่ช่วงท้ายของวิดีโอ How สำคัญนี้ลองดูที่รายการทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญที่คุณควรทราบ เพื่อเข้าใจความรู้เกี่ยวกับแผนที่และการฉายภาพได้ดียิ่งขึ้น อย่างแรกคือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับลองจิจูดและละติจูดเส้นเหล่านี้ คือเส้นที่แบ่งโลกออกเป็นกรีดทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งบนพื้นผิวโลกได้อย่างแม่นยำ เส้นละติจูดเป็นเส้นแนวนอนที่ขนานกับเส้นศูนย์สูตร ส่วนเส้นลองจิจูดเป็นเส้นแนวตั้งที่พาดระหว่างขั้วโลก และเริ่มต้นจากเส้นเมริเดียนศูนย์ที่กรีนิชระบบกริดนี้เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการนำทางและการกำหนดตำแหน่งบนโลก การผสมผสานระหว่างละติจูดและลองจิจูด เช่น หกสิบ องศาเหนือและ สิบห้า องศาตะวันออกสำหรับสวีเดน ช่วยให้เราสามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนได้สำหรับการใช้ภาพแผนที่ เราได้เน้นที่สองแบบหลัก ได้แก่การใช้ภาพแบบ Mercator และแบบ Peters การใช้ภาพแบบ Mercator เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด และมักถูกใช้แต่มีข้อเสีย คือทำให้พื้นที่ใกล้ขั้วโลกบิดเบี้ยว จนดูใหญ่เกินจริง เช่น Grönland ส่วนการใช้ภาพแบบปีเตอร์ แสดงขนาดของประเทศได้ถูกต้องมากขึ้น แต่บิดเบือนรูปร่างจนดูยืดยาว เช่น ทวีปต่างๆ สุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบคำอธิบายของวิดีโอ ซึ่งมีคำสำคัญที่จะช่วยเสริมความเข้าใจของคุณ เช่น เส้นเมริเดียนศูนย์และเส้นศูนย์สูตร หากมีจุดใดไม่ชัดเจน คุณสามารถกลับมาดูวิดีโออีกครั้ง ขอบคุณที่รับชม และหากคุณต้องการดูวิดีโอต่อไป คลิกที่นี้ด้านบน